i5 ปะทะ i7 บนโน้ตบุ๊กรุ่นเดียวกันความแรงมันจะต่างขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างโน้ตบุ๊ก2 รุ่นกันนะผมหรือว่าก็คือเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3i ปี 2022 นะผมซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้คือรุ่นเดียวกันต่างแค่สีนะครับผมโดยเจ้าตัวเครื่องสีขาวเนี่ยสเปคเป็น Intel Core i5 72 นะครับผมการ์ดจอ RTX 3050 Ti แล้วก็ให้แรม 8 GB DDR4 บัส 3200 นะครับผมซึ่งเจ้าเครื่องสีขาวนี้นะผมจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 36,990 บาทนะครับผมส่วนเจ้าเครื่องสีดำนะผมก็เป็นรุ่นเดียวกันนะผมแต่ CPU เนี่ยเป็น Intel Core i7 นะครับผม 12700H การ์ดจอ RTX 3050 Ti แล้วก็ให้แรมมา 8 GB DDR4 เช่นเดียวกัน ในราคาค่าตัวอยู่ที่ 39,990 บาท ก็คือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยราคาต่างกัน 3,000 บาทนะครับผมก็คือสเปคอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะผมต่างแค่ CPU เท่านั้น เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมไอ้บอลจะมาทดสอบประสิทธิภาพกันดูนะผมดูกันว่าตัว
Okay.
i5 กับ i7 เนี่ยเอามาเล่นเกมทำงานตัดต่อเนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบ Cinebench R23 กันก่อนเลยนะผมมาวัดประสิทธิภาพ CPU นะครับโดยเครื่องทางซ้ายมือสีขาวเนี่ยเป็นตัว i5 12500H นะครับ 12 core 16 thread นะครับส่วนทางขวาเนี่ยเป็น i7 12700H 14 core 20 thread นะครับผมดูกันว่าคะแนน Multi Core แล้วก็ Single Core ของแต่ละรุ่นนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปทดสอบกด run ไปพร้อมกันเลยครับ 1 2 3โดยในการทดสอบนะผมไอ้บอลจะเสียบปลั๊กไว้แล้วก็เปิดโหมด High Performance ทั้งคู่นะครับi7 เสร็จไปแล้วนะครับผมได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ 15,830 แต้มนะครับผมถือว่าแรงมากๆเลยนะ ส่วนตัว i5 นะครับผมก็เสร็จไปแล้วเช่นเดียวกันนะผมได้คะแนนไปอยู่ที่ 11,943 แต้มนะครับผมเท่ากับว่าตัว i7 เครื่องสีดำเนี่ยได้คะแนนมากกว่าตัว i5 เครื่องสีขาวถึง 32.5% กันเลยทีเดียวนะผมนี่อันนี้คือคะแนน Multi Core นะ เดี๋ยวเราไปดู Single Core กันด้วย ตัวเครื่องสีดำ i7 ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมได้คะแนน Single Core ไปอยู่ที่ 1,778 แต้มนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะ ส่วน i5 เครื่องทางซ้ายมือก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับตัว i5 นะครับผมได้คะแนน Single Core ไปอยู่ที่ 1,563 แต้ม เท่ากับว่าคะแนน Single Core นะครับผมตัว i7 จะแรงกว่า i5 ราวๆ 13.75% นะ เอาละครับ มาทดสอบเล่นเกม DOTA 2 ครับผมอันนี้คือไอ้บอลปรับ setting แบบเดียวกันเป๊ะๆนะผมก็คือเปิดสุดทุกอย่างนะผม Ultra ได้ก็ Ultra นะผมแล้วก็ปิด VSync ไปนะครับตั้งค่าตามนี้นะครับผมนี่คือทดสอบดู replay เกมเดียวกันเลยนะครับมาดู frame rate กันนะผมตอนนี้คือเครื่องทางขวาเนี่ยตัวที่เป็น i7 นะผม frame rate เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 120 กว่าๆนะผมส่วนตัวเครื่อง i5 เนี่ยก็วิ่งที่ราวๆสัก100ต้นๆ 90 ปลายๆจะเห็นได้ว่าถ้ามาเล่น DOTA 2 เนี่ย frame rate ต่างกันประมาณสัก 10-20 frame rate กันเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอดูฉากจังหวะเขาบวกกันหนักๆนะผมว่า frame rate จะ drop เหลือมาเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้ามาเล่นเกม DOTA 2 นี่รู้สึกว่า frame rate ก็ไม่ได้แบบต่างกันอะไรขนาดนั้นผมว่าตัวเกม Dota เองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการ frame rate สูงอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมสังเกตนิดหนึ่งนะผมคือตรง CPU เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว i5 เนี่ยมันแอบดูวิ่งน้อยกว่าปกตินะครับซึ่งปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากตัว Afterburner อ่านค่าเพี้ยนนะครับไอ้วอลลองไปทดสอบดูอีกรอบหนึ่งก็คือไปเปิดผ่านตัว Task Manager เนี่ยก็มันวิ่งเต็มปกตินะครับผมก็คือวิ่ง 30-40% บวกๆนะเวลาเล่นเกม Dota 2 แล้วก็ตัวการ์ดจอนะผมก็ทำงานไล่เลี่ยกันนะผมประมาณสัก 50-60% เท่านั้นนะครับก็คือแบบตัวทั้ง i5 แล้วก็ i7 เนี่ยก็คือสามารถขับตัว RTX 3050 Ti ได้แบบเหลือๆ ไม่มีขวดแน่นอน ต่อมานะครับผมมาดูเกม GTA 5 กันบ้างนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะมา run benchmark ไปพร้อมๆกันนะครับในหน้ากราฟิกเนี่ยบอกเลยว่าปรับเหมือนกันเป๊ะๆนะครับสังเกตได้จากตรง Video Memory นะผมก็คือกิน VRAM ไปทั้งหมด 3,331 เมกะไบต์เท่ากันนะครับผมทั้ง 2 เครื่องเลยนะเดี๋ยวเรามา run benchmark ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมกด Tab นะ สังเกตได้ว่าตัว i7 เนี่ยก็คือโหลดภาพขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็ดู frame rate แล้วเนี่ยแทบจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ในฉากที่ run benchmark อยู่นะครับผมตัวการ์ดจอเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ 98 99 100 ปกตินะครับทางเครื่อง i5 ก็เหมือนกันนะผมการ์ดจอวิ่ง 98 99 100 ปกติ ฉากฝนตกนี่ก็วิ่งที่ราวสัก 50-60 นะจากตัว i7 มี drop มาเหลือ 48 แวบๆนะครับเดี๋ยวกลับมาดูที่ตัว i5 ก็วิ่งอยู่ที่ 50-60 นะครับผมจะมี drop เหลือ 40 ไหม มี drop เหลือ 40 ด้วยนิดๆหน่อยๆตะกี้นะครับ frame rate นะผมบอกเลยว่าแทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะผมถ้ามาเล่นเกม GTA 5 หรือว่าเกมใช้กราฟิกเยอะๆแบบการ์ดจอวิ่งแบบ 99 100 นะครับผม ฉากขับเครื่องบินนะครับผมตัว i7 เนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราวสัก 50 กลางๆนะครับผม 52 53 drop มาเหลือ 48 ตะกี้แป๊บหนึ่ง ส่วนตัว i5 นะครับผมในฉากเดียวกันเนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราวสัก 50 กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับผม มี drop เหลือ 49 ด้วยแว็บหนึ่งตะกี้ตัว i5 นะ ตัว i7 มาถึงฉากสุดท้ายแล้วนะผมฉากที่แบบรถจะระเบิดนะครับผมมาดูว่ามันจะ drop ลงมาเหลือเท่าไหร่ สำหรับตัว i5 ก็ตามมาติดๆนะครับผม นี่ฉากขับรถในเมืองนะครับผมตัว i7 เนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราวสัก 60 ปลายๆ 70 ต้นๆนะครับผม ตัว i5 เนี่ยก็วิ่งอยู่ที่ราว 60 ต้นๆนะครับผม 50 ปลายๆถ้าฉากในเมืองรู้สึกว่าตัว i7 ทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันอาจจะมี texture อะไรค่อนข้างเยอะนั่นเอง ของ i5 เนี่ย drop ลงมาเหลือ 40 ด้วยนะครับแวบๆตะกี้ฉากระเบิดตู้มา frame rate drop มาเห็นต่ำสุดเหลือมาสัก 43 นะครับผมตะกี้ 41 43 เนาะนี่ไปดูของตัว i5 มากนะผมเดี๋ยวดูฉากระเบิดตู้มนะครับ เห็นเหลือ 38 นะผมฉากที่ระเบิดตะกี้นะก็จะได้ว่า frame rate ทั้ง2เครื่องนี้เนี่ยต่างกันไม่ถึง 10 เฟรมนะผมเมื่อมาเล่นเกม GTA 5 นะแล้วก็ทีนี้นะครับผมมาดูการทดสอบ Export ไฟล์วิดีโอกันบ้างนะผมระหว่างตัว i5 กับ i7 เนี่ย i7 มันจะเร็วกว่าสักกี่นาทีหรือว่ากี่วินาที คลิปก็เป็นคลิปเดียวกันนะครับผม Export มาเป็นไฟล์แบบเดียวกันนะครับ Format H264 Preset High Quality Full HD นะครับผมความยาว 9 นาที 58 วิเหมือนกันเป๊ะๆนะครับมาดูกันว่า 2 เครื่องนี้เนี่ยจะใช้เวลาต่างกันเท่าไหร่นะครับผม 1 2 3 กดจับเวลาไป ตอนนี้ก็คือเครื่อง i7 เสร็จไปแล้วนะครับผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น 6 นาทีกับอีก 23 วิ ส่วนตัว i5 ตอนนี้ผมก็ Export ไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมก็เหลืออีกประมาณนาทีกว่าๆนะi5 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันผมตามมาติดๆนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น 7 นาทีกับอีก 10 วินะครับผมเท่ากับว่าตัวเครื่อง i7 สีดำนะผม Export ไฟล์เร็วกว่าตัวเครื่อง i5 สีขาวเนี่ยอยู่ที่ 47 วินาทีนั่นเองหรือว่าคิดเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยก็เร็วกว่าประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอไปนะผมทีนี้มาดูอุณหภูมิตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมตัว Core i7 นะครับผมตัวเครื่องสีดำเนี่ย i7 12700H นะครับผมจะมีอุณหภูมิ CPU สูงสุดอยู่ที่ 97 องศานะครับแล้วก็การ์ดจอสูงสุดอยู่ที่ 73 องศาด้วยกันนะส่วน i5 นะครับผม 12500H เครื่องสีขาวเนี่ยจะมีอุณหภูมิ CPU สูงสุดอยู่ที่ 96 องศานะครับผมแล้วก็การ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ 71 องศาด้วยกันนะครับผมก็คือ i5 เนี่ยเย็นกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับผมสรุปนะครับผมจากการที่มอนเนี่ยได้ทดสอบประสิทธิภาพมานะครับตัวเครื่อง Lenovo i7 สีดำเนี่ยประสิทธิภาพดีกว่าตัวเครื่อง Lenovo สีขาวที่เป็น i5 ระดับหนึ่งเลยนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของการ Export ไฟล์นะที่ตัว i7 เนี่ยเร็วกว่า i5 เนี่ยเกือบเกือบ1นาทีเลย ยิ่งถ้าเป็นไฟล์ที่ใหญ่แล้วก็หนักกว่านี้เนี่ยจะเห็นภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมอันนี้คือเป็นทดสอบไฟล์เล็กๆนะครับรวมถึงในเรื่องของการเล่นเกมที่ใช้ CPU เยอะๆ อย่าง Dota 2 เนี่ยตัว i7 เองก็ทำ frame rate ได้ดีกว่าตัว i5 เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าเอาไปเล่นเกมที่ใช้กราฟิกหนักๆ ไม่ได้ใช้ CPU มากอย่าง GTA อะไรอย่างนี้เนี่ยตัว i5 กับ i7 frame rate แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบต้องการซื้อเครื่องเพื่อไปเล่นเกมเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยใช้แค่ตัว i5 ก็เพียงพอแล้วนะครับผมเอาส่วนต่าง 3,000 บาทของ 2 เครื่องนี้เนี่ยไปอัพแรมตัว i5 ให้เป็นแรม 16 เนี่ยบอกเลยว่ามันจะเล่นเกมได้ดีกว่าตัว Core i7 ที่แรม8 กิกแน่นอน ส่วนใครที่แบบใช้งานตัดต่อด้วยใช้ทำงานกราฟิกหนักๆเนี่ยก็แนะนำว่าไป
Okay.
i7 มันแบบจะสุดทางแล้วก็จบกว่านะครับผมแล้วค่อยไปเพิ่มแรมทีหลังเป็น 16 กิกนะนี่ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆนั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการทดสอบ i5 ปะทะ i7 บนโน้ตบุ๊กรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากให้บอลแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ channel คอมคาวด้วยนะครับ